ดูด่วนเฮลั่นศุภณัฏฐ์ดีขึ้นซ้อมแล้วทำเหงียนขาสั่นพร้อมเปิดโผคาด 11 ตัวจริง ทีมชาติไทยหวดเวียดนามบอกเลยโคตรสู้ ขณะที่สื่อเวียดนามไปกันใหญ่ ชี้เหงียนซวนเซินตัวโอนบราซิลดีกว่าเอ็มบัปเป้เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยกันไปคุยก่อนเกมที่เราเนี่ยจะลงสนามชิงแชมป์อาเซียนรอบชิงชนะเลิศนะครับด้วยการเจอกับทีมชาติเวียดนามแข่งขันนะครับ นัดแรกเนี่ยวันที่ 2 มกราคมนะครับส่วนนัดที่ 2 จะกลับมาเล่นที่ราชมังในวันที่ 5 มกราคมนี้นะครับทีมชาติไทยวันนี้ได้ฝึกซ้อมแบบ Official Training ที่สนามแข่งขันจริงเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่สนามเวียดจี ก็เป็นสนามที่เวียดนามใช้แข่ง แฟนบอลมาเต็มความจุแน่นอนนะครับในเกมนี้นัดนี้นะล่าสุดทีมชาติไทยคุณผู้ชมได้รับข่าวดีนะครับเมื่อศุภณัฏฐ์เหมือนตาที่ในเกมเอาชนะฟิลิปปินส์เนี่ยเจ้าแบงค์มีอาการป่วยเป็นไข้แต่ต้องบอกว่าสวมหัวใจนักสู้นะครับถึงแม้จะป่วยแต่คุณภาพสุดยอดนะครับลงมาหม่งประตูพาทีมชาติไทยเข้าชิงแล้วก็ศุภณัฏฐ์เนี่ยได้อยู่พักฟื้นที่เมืองไทยเพราะว่าป่วยอาการค่อนข้างหนักนะก่อนหน้านี้นะครับเป็นไข้ 40 องศาก็ไม่ได้เดินทางมา ที่เวียดนามตั้งแต่วันแรกพร้อมทีมชาติไทยแต่ล่าสุดเนี่ยศุภณัฏฐ์อาการป่วยดีขึ้นแล้วนะครับหลังจากรักษาที่ประเทศไทยและล่าสุดเนี่ยก็เดินทางมาสมทบกับทีมชาติไทยที่เวียดนามเรียบร้อยและข่าวดีคืออาการศุภณัฏฐ์ดีขึ้นมากที่สำคัญลงฝึกซ้อมกับทีมได้เป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนัดเจอเวียดนามเนี่ยมีโอกาสได้เห็นศุภณัฏฐ์ลงสนามไปซัดเหงียน รอดูขนาดป่วยยังยิงฟิลิปปินส์ได้นี่อาการดีขึ้น เวียดนามจะเหลือเหรอเดี๋ยวเจอศุภณัฏฐ์เหมือนตาถือว่าเป็นข่าวดีของทีมชาติไทยจริงๆนะครับ เท่ากับว่าทีมชาติไทยตอนนี้มีคนที่เล่นไม่ได้เลยคือธีรศักดิ์เผยพิมาย ส่วนเอกนิษฐ์ซ้อมได้แล้ว เต็มที่อาจจะมีชื่อบนนั่งสำรองก็เป็นไปได้รอลุ้นกันอีกหนึ่งทีนะครับแต่ความพร้อมเนี่ยถือว่าพร้อมมากมีนักเตะให้อีชิได้จัดเต็มแต่บางคนก็มีอาการป่วยนะครับป่วยกับล้าเนี่ยมีเยอะมากแต่ในเกมที่เจอกับเวียดนามเนี่ยนักเตะทุกคนพร้อมสู้มากนะสวมหัวใจวิญญาณนักสู้จะลงไปซัดเวียดนาม ไปคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงกันหน่อยนะครับนัดที่ทีมชาติไทยจะเจอกับเวียดนาม คุณผู้ชมคิดว่ายังไงกันบ้างส่วนตัวผมคิดว่าคงไม่เปลี่ยนแปลงจากนัดเจอฟิลิปปินส์ คงจะใช้ นักเตะตัวหลักๆลงเล่นแน่นอนนะครับอาจจะเปลี่ยน 1-2 ตำแหน่งประตูปฏิวัติคำไหม ลงเล่นแน่ ปฏิวัติเพิ่งโชว์ฟอร์มโคตรเซฟในเกมกับฟิลิปปินส์ช็อต2เซฟมหัศจรรย์เนี่ยทำให้ไทยเข้าชิงได้ปฏิวัติยืนขณะที่แนวรับ4คนนะครับ ซ้ายเนี่ยจะยังคงเป็นนิโคลัสมิเคลสันยืนเหมือนเดิมเพราะมิเคลสันไปเล่นซ้ายเนี่ย ถือว่าดู smooth กว่าทิตธรกับอภิสิทธิ์เกมรุกเกมรับลงตัวแต่อาจจะยังไปไม่สุดเหมือนแบ็คขวาแต่อย่างน้อยมิเคลสันก็สามารถเล่นได้ทำให้เกมทีมชาติไทยดีขึ้นส่วนขวาสุพนันท์บุรีรัตน์ลงเล่นต่อเนื่องเลยนะครับสุพนันท์ฟอร์มดีมากในเกมเจอกับฟิลิปปินส์ แล้วก็ได้มีโอกาสเจอทีมชาติเวียดนามบ่อยๆเพราะฉะนั้นสุพนันท์พร้อมแบ็คขวาส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยพรรษาเหมวิบูลย์พร้อมส่วนอีกหนึ่งคนนะครับโจนาธานเข็มดีจะกลับมาเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับโอ้โหเอาครับโจนาธานพร้อมที่จะดวลกับเหงียนซุนเซิน คือ ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นเนี่ยเฉลิมศักดิ์บอกว่าซุนเซินเนี่ยเดี๋ยวเจอโจนาธานก็พร้อมครับ พร้อมมากๆมีสื่อเวียดนามไปถามว่าพร้อมไหมโจนาธานบอกตอนนี้พร้อมจะเจอนักเตะเวียดนามแล้วก็จะเป็นคู่เซนเตอร์คู่นี้ผมว่าโอเคเลยโจนาธานคู่กับพรรษานะครับส่วนมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับบุรเทพป้อมพันธ์ที่ตอนแรกดูเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บตึงๆนะแต่เกมนี้ดูเหมือนว่าเตอร์จะพร้อมกลับมาลงเล่นนะครับบุรเทพจะยืน คู่กับธีรดลฉ่ำรัศมีนะครับมีโอกาสออกเป็นคู่นี้สูงคือเจ็บในเกมแต่ดูเหมือนว่าพอได้พักเนี่ยร่างกายของทั้งคู่ดีขึ้นคือถ้าเกิดทั้งคู่ไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวมีวิลเลียมเวเดเชอร์ลงมาแต่น่าจะไหวแล้วต้องใช้คู่นี้นะครับกำลังลงตัวเลยสำหรับคู่กลางพีรดลกับวิรเทพป้อมพันธ์มองตารู้ใจอยู่แล้วมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นเบนจามินเดวิดนะครับยังไงต้องใช้เบนคือเบนตอนนี้เนี่ยกลับมาฟิตและเกมล่าสุดเป็นนักเตะที่วิ่งเยอะที่สุดวิ่งเกือบ15กิโลครับเล่น กับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วเดี๋ยว เกมเนี่ยผมว่าเบนเดวิดจะได้โชว์มากกว่าเดิมนะเบนก็ยืนมิดฟิลด์ตัวรุกซ้ายเป็นเช็คสุประโชคสารชาติครับคุณผู้ชม สุประโชคก็จะยืนฝั่งซ้ายแล้วนัดเนี้ยสุประโชคฟิตเต็มร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้โชว์อะไรมากกว่าเดิมแน่นอนนะครับส่วนขวาเนี่ยเมื่อศุภณัฏฐ์ ต้องยอมแล้วว่าถึงแม้จะหายป่วยแต่สภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อย ผมให้น้องแบงค์พัก เพื่อเป็นสำรองหรือเก็บไว้ ในนัดชิงนัดที่2ที่เล่นที่ราชมังดีกว่านะครับ ให้ศุภณัฏฐ์แบบฟื้นฟูเต็มที่เก็บศุภณัฏฐ์ไว้เป็นทีเด็ด ผมว่าเอาเสกสรรลาตรีลงไปเล่นก่อน เอาจริงๆอาจจะยังไม่น่าประทับใจแต่เสกสรรเนี่ยมันก็จะมีจังหวะที่แบบไทยได้ประตูขึ้นนำก็เสกสรรเป็นจุดเริ่มใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าเด็กคนนี้มีของให้โอกาสบ่อยๆมีทีเด็ดให้กับทีมชาติไทยได้ผมว่าเสกสรรลงก่อนถ้ามันตื้อๆ ศุภณัฏฐ์ค่อยลงมานะครับ ขณะนี้หน้าเป้าคนนี้แน่นอนครับพาทิกกุตตาฟสันพร้อมลงต่อเนื่องยิ่งดูยิ่งชอบพาทิกเล่นบอลนะนี่เป็นกองหน้าจริงๆแถมมีประโยชน์คือเคลื่อนบอลได้ แล้วก็ลงไปเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้ยิงประตูคม แล้วดูว่าเกมนี้มีโอกาสเด่นพาทิกลงเล่น90นาทีนะเพราะสำรองไม่มีแล้วสำรองก็จะมีคนที่เล่นกองหน้าได้อย่างศุภณัฏฐ์เหมือนตาแต่ศุภณัฏฐ์ก็เล่นปีกขวา ได้แจ่มกว่า ก็มีสิทธิ์เด่นพาทิกเต็มๆก็รอลุ้นแล้วกันนะครับน่าจะเป็นชุดนี้แหละอันนี้เป็นการคาดการณ์ของผมนะครับหรือคุณผู้ชมอยากเห็นใครลงสนามบ้างก็คอมเมนต์เข้ามากันหน่อยแต่ผมคิดว่านี่คือชุดที่ดีที่สุด ก็หวังว่าในเกมที่เจอเวียดนามเอกนิษฐ์จะกลับมามีชื่อสำรองได้แล้วก็มีศุภณัฏฐ์ลองคิดภาพเมื่อมานั่งสำรองของทีมชาติไทยมีศุภณัฏฐ์กับเอกนิษฐ์เนี่ย เกมตื้อๆส่ง2คนนี้ลงมาผมว่าเปลี่ยนเกมได้เลยนะครับก็ติดตามแล้วกันถือเป็นข่าวดีเลยนะที่ศุภณัฏฐ์กลับมาฝึกซ้อมได้เป็นที่เรียบร้อยเอาสิครับเวียดนามมีซนเซินนะเดี๋ยวเจอศุภณัฏฐ์เหมือนตา ขณะที่ทางฝั่งเวียดนามกันหน่อยต้องบอกว่าทั้งโม้ทั้งห้าวกันหนักนะครับยิ่งโค้ชอย่างคิมซังซิกบอกว่า รู้ว่านี่คือดาร์บี้แมตช์อาเซียนเขาเป็นโค้ชเกาหลีใต้ส่วนไทยมีโค้ชญี่ปุ่นแน่นอน เขาเคยเจอโค้ชญี่ปุ่นและเอาชนะมาแล้วนั่นก็คือโค้ชสิงคโปร์เพราะฉะนั้นหวังว่าในเกมที่เวียดนามเจอไทยเขาจะตอกย้ำเอาชนะโค้ชญี่ปุ่นอีกหนึ่งทีนี่อย่างตึงคิมซังซิกออกตัวโคตรแรงนอกจากนี้นะครับสื่อเวียดนามยังสร้างเรื่องสุดยอดเป็นสื่อที่ปั่นเป็นสื่อที่โอ้โหจัดเต็มจริงๆล่าสุดเนี่ยเขาบอกเลยว่าเหงียนซุนเซินจะยิงประตูไทยได้แน่นอน นักเตะคนนี้มีความกระหายที่อยากจะลงเล่น นอกจากนี้นะครับเขายังทำสถิติเขาบอกว่าเหงียนซุนเซินณตอนนี้เนี่ยฟอร์มการเล่นดีกว่าเอ็มบัปเป้คือเขาอะไปเอา ไอ้นี่มาสถิติ10นักเตะที่ยิงประตูมากที่สุดในปี 2024 ที่ผ่านมาอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นเกียวเคเลสนะอันเนี้ยยิงไป 62 อันดับ2เนี่ยเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงไป 49 แฮร์รี่เคน 46 คริสเตียโนโรนัลโด 43 ส่วนเหงียนซุนเซินเนี่ย รั้งอยู่ อันดับ 8 ยิงไป 40 ลูกนะครับจากทุกรายการที่ลงแข่งขันสถิติเหนือกว่าอันดับ 10 อย่างเอ็มบัปเป้ สื่อเวียดนามก็เลยมาตีข่าวว่าเหงียนซุนเซินกำลังพีค สถิติดีกว่าเอ็มบัปเป้เพราะฉะนั้นจะยิงไทยนี่ครับออนสปอร์ตของเวียดนาม ดูทรงแล้วไม่มีอะไรจะเขียนแล้วมั้ง ก็มันแน่นอนครับเกมนี้รอติดตามรับชมนะครับวันพรุ่งนี้ละ2มกราคมนะครับเวลา 2 ทุ่มทีมชาติไทยดวลเดือดเวียดนามที่สนามเวียดจี ถ่ายทอดสดหลายช่องทางเลยนะครับ AIS 2 ไทยรัฐ BG Sport ติดตามสะดวกช่องทางไหนก็ดูกันได้ เดี๋ยว 11 ตัวจริงเดี๋ยวถ้าผม ได้ยินข่าวมาแบบชัดเจนเดี๋ยวจะมากันอีกทีพรุ่งนี้แล้วกัน โอ้แต่ที่แน่ตามข่าวทีมชาติไทยดวลเวียดนามเนี่ยมันช่างเดือดช่างมันซะเหลือเกิน ยิ่งถ้าผลการแข่งขันเป็นทีมชาติไทยที่ทำได้ดีกว่านะ บอกเลยว่านัดที่2ที่กลับมาเล่นที่ราชมังเนี่ย ทัพเวียดนามจะขาสั่น จริงๆรอดูผมว่าที่2มกราคมมันพรุ่งนี้แล้วนะครับติดตามรับชมกันอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันเช่นเคยนะครับมุ่งสู่ 300,000 ซับไปด้วยกันคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ